สวัสดีครับคลิปนี้มาถอดกกหางเครื่อง GX35 หรือว่า GX31 ก็ออกแนวเดียวกันถอดแบบไหนออกยังไงถ้าลูกปืนคอชามคลัตช์แตกเราจะเปลี่ยนใหม่ แล้วจะถอดยังไงก็มีพี่น้อง FC ถามมาบอกว่าให้ถอดให้ดูหน่อยพอดี มีเครื่องมาให้พอดีครับก็จะถอดให้ชมกันเป็น ความรู้พี่น้องเกษตรเราชมให้จบคลิปแล้วจะทำกันได้เองเลยนะครับ ก่อนนำกกหางออกให้ถอดน็อตออกจากตัวยวงที่เกาะสายสะพายนะครับเอาออก2ตัวแล้วก็ตัวหลังตัวนี้ด้วยครับ น็อตตัวนี้คลายพอได้ยกยวงที่ล็อกสายสะพายขึ้น ประมาณนั้นก็ได้นะครับแล้วมาถอดน็อต2ตัวนี้ออก ทีนี้ เราก็มายกตัวนี้ขึ้นครับ มันจะเกะกะเอาตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็มาดูสังเกตที่กิ๊บล็อกมันจะมีรู2รูที่กิ๊บล็อก ให้เราเอาคีมปากแหลม เข้าไปจับ คีมปากแหลมแบบนี้เข้าไปจับที่รู จะมี2รูพอดีสวมลงไป พอสวมลงแล้วก็กดให้มันหลุดออกได้อย่างนี้ พอเอาปิ้นล็อกหลุดออกแล้วก็มาใช้ค้อนกระแทกตัวนี้ออกที่ คอชามตัวนี้ กระแทกตัวนี้นะครับ ห้ามกระแทกจุดล่างกระแทก ด้านบนตัวนี้ให้มันหลุดออก กระแทกออกเรื่อยๆมันก็จะถอดออกมาได้ ก็จะประมาณนี้ครับถอด กกหางเครื่องตัดหญ้า GX35 GX31 ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนลูกปืนถ้าลูกปืนมันแตกสมมุตินะครับให้เราสังเกตดูที่กิ๊บล็อกตัวนี้มันจะมี2รู ใช้คีมปากแหลมเหมือนเดิมครับ จับแล้วก็กดออกมา แล้วก็มาเอา เหล็กตันๆกระแทกจุด ที่แกนคอชามคลัตช์ ตัวนี้ เอาด้านไหนก็ได้ครับถ้ามันหลวมลงไปได้แล้วก็เอาค้อนกระแทกกระแทกมันก็จะหลุดออกตัวที่คอชามคลัตช์เราก็สามารถเปลี่ยนลูกปืนคอชามคลัตช์ได้ แต่ผมไม่ถอดก็เป็นการอธิบายให้พี่น้องเข้าใจ แต่จุดนี้ถ้าเราจะถอด ก็ถอดได้คลายน็อต2ตัวแล้วจะมีกิ๊บล็อกอยู่ด้านนี้เหมือนกัน กดตัวกิ๊บตัวนี้ออก ก็สามารถจะถอดปลอกตัวนี้ออกมาได้เลย ตรงจุดกกหางก็จะมีรอยล็อกเขากรีดเป็นล็อกเป็นรอยเอาไว้ กับลูกยางตัวนี้ก็เป็นรอยกรีดเวลาเอาเข้าก็เข้าตามล็อกเดิม ถ้าถูกล็อกมันก็เข้าง่ายๆดันเข้าไป แล้วก็เอาค้อนไม้นะครับกระแทกช่วยดันเข้าไปอย่าเอาค้อนเหล็กนะครับเอาค้อนเป็นไม้ ตีที่บ่าอย่าไปตีที่ชามคลัตช์นะครับกลัวมันเสียศูนย์กระแทกจุดที่เป็นบ่า ทีนี้ก็มาหาตำแหน่งที่จะเอาคีมปากแหลมจับที่รูของกิ๊บให้มัน ไม่เกะกะเรานะครับ เอาจุดที่เราจับง่าย จับดันเข้าไป นี่ก็หลุดบางทีก็เข้ายาก จับกดกดแล้วก็ดันลงไป ถ้ายังไม่เข้าก็เอา นี่ครับ ใช้ไขควงแบน บีบดันลงไปช่วยครับ มันจะมียางอยู่ข้างในมันจะดันกันอยู่ แต่ถ้าล็อกมันลงได้แล้วมันก็ เข้าที่ เราช่วยไขควงช่วย ดันกดลงไปให้มันลงล็อก ถ้ามันไม่ลงแล้วก็กระแทกตัวที่คอชามเข้าไปอีก แต่นี้ลงได้ นะครับแบบนี้ พี่น้องคงทำกันได้เองง่ายๆ วิธีถอดคอชามคลัตช์หรือจะเปลี่ยนลูกปืน มีพี่น้องถามมาก็ทำให้ดูถ้าถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ